สวัสดีครับ อันนี้พ่อครัวหัวช่าง เป็นกลุ่มผู้เสี่ยงสูงนะครับ พอดีพี่รู้จักกัน ลาวติดโควิดไป ผมก็เสี่ยงสูง ก็เลยได้มากักตัวอยู่ท่งไฮ่ท่งนาครับ เป็นนาน้องเต๋า แต่บอกเจ้าของนา อาวเจ้าของนาไว้แล้วล่ะครับ ว่าสิมา จริงๆ บ่ได้ ก็บ่เชิงว่ากักตัวหรอกครับ เป็นกักเบิ่งอาการซื่อๆ เพราะว่าผมก็ตรวจเครื่องตรวจ ATK แล้ว ตรวจแล้วก็บ่ ผลเป็นลบอยู่ครับ แต่ว่าเฮาก็เอาความสบายใจครับผม ความชัวร์เนาะ เราก็มาอีกจัก 3 มื้อ ยิ่งมา พ่อครัวหัวช่างมาแต่เมื่อวานแล้วล่ะครับ มาก็มากางไอ้แขวนเปลนอนนะครับ ตั้งเมื่อวานแล้ว ครับ พ่อครัวหัวช่างก็นอนเป็นเปลสนามนะครับ มีมุ้ง ส่วนเสบียงอิหยังก็เตรียมมาพอสมควรแล้วครับผม แต่ว่าก็ได้เฮ็ดกินไปแล้วเมื่อคืนครับ ก็ไอ้ปิ้งเนื้อแห้ง พอดีเอาเนื้อสดอยู่ร้านมานำครับผม ก็เลยมาเฮ็ดเป็นแดดเดียวครับผม มื้อเช้าก็กิน เมื่อคืนก็กินไปแล้ว มื้อเช้าก็กินไปแล้ว เหลืออยู่แค่นี้แหละครับ อีกจักหน่อยว่าจะไปเก็บผักติ้วครับ ผักติ้วมาซุบใส่หอยขม ว่าสิย่างลงไปเบิ่งหอยขมมันสิมีบ่ครับน้อง ซุบพอได้กินเจ้าของครับ อยู่ผู้เดียว เนี่ยต้นผักติ้วครับ เดี๋ยวสิย่างไป พาย่างไปเบิ่งครับ เดี๋ยวเอาไปฝากพี่เต้นำ ผักติ้วต้นนี้ครับ เราอยากกินซุปผักติ้วว่าซั่นว่า ต้นนี้ก็เดี๋ยวเอาไปห้อยไว้หน้าบ้านเราพร้อม มื้ออื่นครับ สิได้ออกจากการกักตัวแล้ว โอเคครับผม น่าจะผลเสี่ยงมาน่าจะ 5 มื้อ ผลเป็นลบซุมื้อ ค่อนข้างจะโอเค ซึ่งผมก็บ่มีอาการไข้ บ่มีการไอ บ่มีการเจ็บคออิหยังเลยครับผม ก็สิโอเคแล้ว สมมาพาควร โอเคครับ เดี๋ยวสิพาไปเก็บ เอ้ย สิพาไปเบิ่งหอยครับ ว่าสิได้บ่ พอได้ซุปใส่ผักติ้ว ส่วนผักติ้วมีแล้ว พาลงไปเบิ่งครับผม ครับผม เนี่ย เฮาย่างลงมาฮอดแล้ว ข้างล่างครับ เป็นหนองเขาเจ้าบ่ได้ขุดครับ เป็นหนองธรรมชาติ ซุมอาว ซุมพาหมี พ่อของน้องเต๋าครับ เป็นนาของพ่อของน้องเต๋า อาวหมีพวกนี้ครับ เจ้าบ่ได้ขุดไว้ครับ แต่ว่าปล่อยปลาไว้ครับ รอบก่อนอาทิตย์ก่อนๆ ครับ มากับพี่เต้กับน้องเต๋าครับ มาพากันหว่านแห ก็ได้พากันได้ต้มได้ลาบอยู่ครับ แต่ว่าคลิปยังบ่ทันได้ลงครับ ครับ เดี๋ยวมาย่างหาหอยครับ หอยจูบ หอยจูบไปต้มใส่ซุปใส่ผักติ้วครับนะ นี่ครับ เอาหาจั่งซี้ครับ ครับ หาไป บ่ได้เอาหลายครับ เอาพอได้ใส่ซุปผักติ้วกินผู้เดียวครับ อยู่ผู้เดียว หาแลงนี่ครับผม อ๋อ นี่ครับ มันสิอยู่นำไม้ ไม้ที่ปักไว้จั่งซี้นะครับ หอยขม หรือว่าหอยจูบบ้านเฮานี่ครับ มันสิอยู่นำไม้ หาเบิ่งนำไม้นำหยังไป เอาไม้มันนี่ โอเคครับผม เสา เป็นเสาด่างมัน โอเค นี่บ่มี โอเค เดี๋ยวหาอ้อมสระนี่ไปเรื่อยๆนะครับ ซุมไม้นั่นน่าจะหลาย ซุมเขาเจ้าเอาไม้ลงให้ปลาอยู่ กับขอนครับ ขอนนี่ ขอนในตำนานครับ คลิปแรกๆเลยครับ พ่อครัวหัวช่างขึ้นไปนั่งจอบปลาครับ อยู่เทิงขอนหว่านแหครับ โอ้ย ลงมาทั้งแหทั้งคนครับ <laughs> เลยต้องกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆครับ คลิปของพี่เต้ มีแต่ครัวญี่ปุ่นบายบุญหนักครับ โอเคครับผม เดี๋ยวย่างไปทางพุ้นเนาะ
คนอยู่นา มาอยู่นา หน้าตาแปลกๆ โลกแปลกๆ ครับ นี่ครับ น้อยครับ อยู่น้ำใหม่ ใหม่แค่นั้น ชิบ นี่ครับ นี่ครับ นี่มาทำแบบนี้ มีแง้มอยู่ลึก นี่ก็พอมีหัวอยู่ครับ พอได้ใส่ สักหน่อย พอได้ใส่ผักติ้ว นี่ครับ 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 ตัวนี้ นี่ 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 นี่ก็มีนะ แล้วก็มีพ่อ นี่มันถ่ายครับ จับมือเดียว นี่ครับ หอยขม หอยจูบ หอยสดเบาๆ นี่ ตัวไง เดี๋ยวมันค่อยๆ เดี๋ยวมันลง ลงมา
ครับต้นผักติ้ว ติ้วขาว เก็บยอดไปต้มซุปครับผม แล้วที่เก็บไว้เก็บพอกินก่อนครับมื้อนี้ กินแต่คนเดียวผมนี่แหละ มื้ออื่นยังสิเก็บในเก็บไปฝากพี่เต้ พี่เต้บุญหนักนี่ทำครัวนะครับ เอา โดนกักตัวติดไปครับซุมื้อนี้บ่เป็นตาย้านหรอกครับโรค โควิด กักตัวว่าแต่บ่ไปกักตัวไว้แพร่เชื้อให้ไผครับ กักตัวกินยาตามหมอเขาให้มา 4-5 มื้อก็เซาครับเห็นหลายคนแล้ว แต่ว่าต้องบ่ให้มันกระจายเชื้อ แค่นั้นแหละครับ แฟนแกอยู่นำกันก็บ่ติดครับแล้วภูมิต้านทานคนนำ ครับ พี่อยู่ พี่กลุ่มเดียวกันครับพี่เก๋ ขออนุญาตเอ่ยชื่อ พี่เก๋เราว่าอยู่ฮอลแลนด์เนาะที่เราอยู่ก็คือยังเป็น ไข้เป็นป่วยธรรมดานี่แหละครับ ติดเราก็ ลางานไปรักษา 4-5 มื้อเซามาก็มาเฮ็ดงานต่อจังซี่ครับ เจ้า โรค วัด แล้วคนได้วัคซีนบางอย่างแล้ว แต่ว่าก็ต้อง ร่างกายเจ้าของก็ต้องแข็งแรงอยู่ตลอดครับมันออกกำลังกายตลอด คือเก่าเนาะ โรคภัยก็สิได้ เฮ็ดอิหยังเฮาได้ยากขึ้น โอ้มันสูง สูงเบิด เอ้ยพ่อครัวหัวช่างก็ เป็น ก็อยากจะกักตัวเบิ่งอาการเนาะ ของเป็นเปิดร้านอาหารเปิดร้านค้ากลัวแบบ ความบ่สำบายใจจังซี่ครับเฮาก็รับผิดชอบต่อสังคม นับมาแต่มื้อเสี่ยงกับวันที่ ตั้งแต่วันอังคาร พุธพฤหัสศุกร์เสาร์ 4-5 มื้อบ่มีอาการก็สิโอเคแล้วแหละครับปืนก็สิออกได้ ครับผม โอเคครับเดี๋ยวมื้อนี้ เก็บแค่นี้ก่อน มื้ออื่นครับพี่น้องเอายอดมันหมดเลยเอาไปฝากพี่เต้ ให้เราเซาโควิดกันจังสิพากันเฮ็ดกินทันเด้ ต้มใส่ช่องฟิตไปว่าซั่นว่าครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปตั้งไฟ ต้มหอย เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนครับมันบ่มีไฟเฮ็ดเดี๋ยวมันเฮ็ดยาก ได้ข่าวว่ามีคนอยาก เดี๋ยวไปฝากเด้อแล้วมื้อนี้ขอเฮ็ดกินเบิ่งก่อน เก็บหอย จูบมาว่าหั่นพอได้ ซุปใส่ผักติ้วเดี๋ยวสิลองเฮ็ดก่อนตามมีตามเกิดเบิ่งก่อนเดี๋ยวจึงเอาไปฝากพี่เต้มื้ออื่น เฮาจึงเซาแล้วเดี๋ยวเฮาจั่งเฮ็ดกินอีกรอบหนึ่งเด้อ โอเคครับผม นี่ครับหอย ต้มแล้ว โอ้ยใส่ละ ต้มแล้วเดี๋ยวเราสิมา เอาแต่หัวนะครับ โอ้ จริงมันต้องแช่แบบคืนนึงอันนี้ก็เอาไปหยังครับ เดี๋ยวแต่หัวนะครับ เบา เบาใส่มันขม โอ้ยหัวใหญ่ๆครับ ต้มผักติ้ว ให้มันจืดๆมันสิส้มโพด ต้มออกเลยกะว่าให้น้ำมันลดจักหน่อยหนึ่ง จักหน่อยเดี๋ยวปั้นไว้เดี๋ยว ตำสุก ใส่หอมแดงครับเฮ็ดคือป่นคือแจ่วนี่แหละครับ สุป ใส่หอมแดงใส่ผักหอมใส่ปลาแดก ผงชูรสพริก ตำคือแจ่วตำคือป่นครับ ครับผมนี่เฮาก็ หุงข้าวเรียบร้อยนะครับ ปิ้งเนื้อไปนำ <laughs> วันนี้เฮาก็สิมาซุปผักติ้ว ใส่ หอยครับที่เฮาไปหามาก็จี บักพริกจีหอมเรียบร้อยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ เป็นหอมสดนะครับเดี๋ยวเฮาสิมาตำกันครับเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายครับ น้ำปลาร้าน้ำปลา ผงชูรสครับ ใส่ ตามมี่ครับ <laughs> กินอยู่ง่ายๆครับผม มื้ออื่นเฮาก็สิได้ ออกจากการกักตัวแล้ว โอเคครับเดี๋ยวมาลอง เรามาเฮ็ดกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะดึกกว่านี้ครับผม
นี่ครับตำข้าวกับตำเอาบักติ๋วใส่ตำทุกคนที่เจ้าอยู่ครับตำแบบว่านี่ใส่ปรุงรสนะครับ อยู่คนเดียวไม่มีคนไทยให้ครับใส่ปลาแดกน้อย ใส่ผงชูรสอายิโนะโมะโตะใส่หน่อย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 ครับมาใส่ตะมาเขาอยู่บ้าน แต่ว่าอยู่บ้านไม่ใส่นะครับอยู่บ้านไม่ใส่ผงชูรสครับมีแต่ผมกินคนเดียวนี่แหละใส่น้ำปลาน้อยครับ นี่แหละตำ ซะๆๆๆนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันเป็นกินได้บ่สำหรับซุปผักติ้วใส่หอยครับเฮ็ดคือแจ่วครับบ่รู้ว่าคนอื่นเขาเฮ็ดจังไดครับผมว่า ทำคือแจ่วนี่ครับใส่ครับชิมเบิ่งรสชาติจะเข้มๆส้มๆเข้มๆส้มผักติ้วเข้มปลาแดกครับนี่เขาก็มีย่าง ปิ้งเนื้อครับเนื้อแห้งซื้อมาเฮ็ดไว้แต่มื้อมาครับผมมีปลากระป๋อง ครับมีประมาณนี้ครับผมขึ้น คืนสุดท้ายผู้เดียวครับกินประมาณนี้ครับแล้วมื้อเช้าสิสวยๆครับกินข้าวสวยแล้วสิต้มข้าวต้มกินแล้วกินกาแฟเสร็จเรียบร้อยครับสิได้กลับ ครับบ๊ายบายเดี๋ยวจะเอา ผักติ้ว
เมื่อคืน เสียงนกกาเว้าทั้งอีกา ทั้งนกกดปูด ทั้งหมาหอนหมาเห่า หัวหอมกับผักติ้วเก็บ มาจากหน้าเตาครับมาฝาก ลุงบุญเห็นแล้วคนป่วยอยาก ลุงบุญ เด้อว่างนี่เด้อ ครับหอม หอมหัวแดงจากกันทละ นี่อ้อยมา อันนี้ก็ เอาเป็นเครื่องนั่นเลยวะมอเตอร์ไซค์มันหล่มบ่ล่ะ เป็นจังไดมื้อนี้ <laughs> พ่อตำรวจแหม่พี่เต้ ด้านบักใหญ่ <laughs> ถึกโบกนึกว่าเรียบร้อยแล้ว <laughs> ทะเบียนมันหลบ <laughs> ก็เลยเปิดว่า เอ้ยเอาหอมหัวใหญ่มาให้พี่อยู่หนองจิกเราก็เลยว่าเอาไปไปไปดูแลรักษากันว่าซั่นว่า <laughs> ได้ว่าถือก โอเคโอเคครับ ครับ ครับผมครับครับ โอเคครับผม ครับครับ